ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ 80 นักฆ่าจากเถียวจือ ครืด ภายในห้องหวังชงได้คลี่กระดาษออกมาวนหนึ่งเขาเริ่มออกแบบดาบเหล็กวูจือชิ้นต่อไปที่จะนำออกประมูล เหล่าแม่ทัพภาคส่วนต่างล้วนไม่ใช่คนโง่การที่พวกเขาสามารถก้าวมาสู่ตำแหน่งนี้ได้มันย่อมหมายความถึงความสามารถของพวกเขาได้เป็นอย่างดี แม้ว่าพวกเขาจะให้เงินกับหวังชงอย่างใจกว้างก็ตามแต่ความคาดหวังในดาบของพวกเขาก็สูงมากเช่นกัน ดาบที่หวังชงจะตีขึ้นมานั้นจำเป็นต้องตอบสนองต่อความต้องการของพวกเขาได้ โชคดีที่การออกแบบของโลกนี้ยังเป็นแบบเรียบง่ายค่ายังมีตัวเลือกให้ใช้อีกมาก หวังชงคิดในยุคนี้แม้ว่าจะมีดาบจำนวนมากอยู่ภายในเมืองหลวงก็ตามแต่คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับความคมของดาบมากกว่ารูปลักษณ์ของดาบ ดังนั้นดาบส่วนใหญ่ที่ถูกตีขึ้นมาจึงมีรูปลักษณ์คล้ายๆกัน หากเทียบกันแล้วมันสามารถกล่าวได้ว่าหวังชงเป็นปรมาจารย์ในด้านนี้เลยก็ว่าได้ โรงเตี๊ยมที่ดีย่อมไม่กลัวอยู่ในมุมอับหีบห่อที่ดีย่อมมีผลต่อการขายมากที่สุดอย่างเช่นเหล้าที่อยู่ในขวดแก้วงดงามย่อมมีราคามากกว่าเหล้าที่อยู่ในขวดแก้วธรรมดา ดาบที่มีรูปลักษณ์ภายนอกงดงามย่อมแตกต่างจากดาบทั่วๆไป ครั้งแรกได้ลองตีดาบขึ้นมาแล้วเช่นนั้นรอบนี้ข้าจะลองตีกระบี่ขึ้นมาสักเล่ม หวังชงครุ่นคิด กระบี่เป็นหนึ่งสามยอดอาวุธเสมอมาแม้ว่าคนส่วนใหญ่ของทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์จะใช้ดาบมากกว่าก็ตามแต่กระบี่ก็ยังคงมีความโดดเด่นอยู่ดี เนื่องจากกระบี่เป็นอาวุธที่ใช้ได้ยากกว่าดาบหากว่าไม่มีความสามารถที่มากพอจะไม่สามารถดึงพลังที่แท้จริงของกระบี่ออกมาได้ อย่างไรก็ตามหวังชงรู้ดีว่ามีผู้ฝึกยุทธที่มีความเชี่ยวชาญในเพลงกระบี่ 2-3 คนภายในกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิ หากหวังชงต้องการเสริมความแข็งแกร่งของเขาในฐานะช่างตีเหล็กอันดับหนึ่งแล้วนั้นไม่เพียงแต่เขาจะต้องตีดาบชั้นเลิศออกมาได้เท่านั้นแต่เขายังต้องแสดงให้เห็นอีกว่าไม่มีใครสามารถเทียบเขาได้ในด้านการออกแบบเช่นกัน ไม่มีแม่ทัพคนใดในกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิที่จะไม่เรื่องมาก ดังนั้นดาบทั่วๆไปย่อมไม่ทำให้พวกเขาพึงพอใจได้แต่ทันใดนั้นขณะที่หวังชงกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ก็มีบางอย่างปรากฏขึ้นมาภายในใจของเขา 13 สุดยอดดาบที่ปรากฏขึ้นมานั้นนอกจากดาบเหล็กวูจือแล้วยังมีดาบของญี่ปุ่นรวมอยู่ในนั้นเช่นกันคาตานะของญี่ปุ่นมีต้นกำเนิดมาจากดาบโค้งของต้าถังอย่างไรก็ตามมันเหมาะสำหรับการฟันมากกว่าการแทง หวังชงไม่ได้ตั้งใจจะเลียนแบบคาตานะของญี่ปุ่นแต่เขาตั้งใจจะใช้รูปแบบของมันเป็นต้นแบบ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งปลายพู่กันในมือของหวังชงก็ถูกตวัดลงไปบนกระดาษอย่างรวดเร็ว เพียงไม่นานหลังจากนั้นบนหน้ากระดาษก็มีรูปของดาบปรากฏขึ้นมันเป็นดาบที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ แม้ว่ามันจะมีลักษณะคล้ายกับคาตานะของญี่ปุ่นแต่มันมีความยาวมากกว่า2เท่าซึ่งดาบเล่มนี้มีความยาวราว 6-7 ฉือ ใบดาบของมันบางเฉียบและมีขนาดเล็กตรงปลายมีด้ามจับยาวกว่าดาบปกติเล็กน้อย เป็นไปไม่ได้ที่คนทั่วๆไปจะสามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้เพราะความยาวของดาบก็มากกว่าความสูงของคนทั่วๆไปด้วยซ้ำแต่ทว่าหวังชงไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่อย่างใด ด้วยความยาวกว่า6 ชือน้ำหนักของมันจะมากกว่า60 จินไม่มีทางที่คนธรรมดาจะสามารถใช้งานมันได้ แต่สำหรับผู้ฝึกยุทธที่มีความแข็งแกร่งของร่างกายเหนือกว่าคนทั่วๆไปนั้นด้วยดาบเล่มนี้มันจะสามารถทำให้พวกเขาดึงพลังทำลายล้างของเหล็กวูจือออกมาได้โดยสมบูรณ์ หวังชงมั่นใจอย่างมากว่าดาบเล่มนี้จะดึงดูดความสนใจของผู้ฝึกยุทธภายในกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิได้อย่างมาก ยังไงก็ตามข้าต้องใช้วัตถุดิบมากขึ้นในการตีมันขึ้นมาอย่างน้อยต้องมี2จวินเห็นจะได้ หวังชงครุ่นคิด หวังชงใช้แร่ไฮเดราบาดเพียง1จวินเท่านั้นในการตีดาบเล่มแรกออกมา อย่างไรก็ตามการสร้างดาบเล่มนี้ขึ้นมาจำเป็นต้องใช้แร่ไฮเดราบาดอย่างน้อย2จวินแม้ว่าต้นทุนจะมากขึ้นถึงเท่าตัวแต่หวังชงก็เชื่อว่าราคาของมันจะต้องสูงขึ้นตามสัดส่วนต้นทุนเช่นกัน หวังชงจะได้รับผลกำไรมากขึ้นจากดาบเล่มนี้ หู ทันใดนั้นหวังชงก็ได้ยินเสียงกระแสลมเข้ามาในหูของเขาอย่างกระทันหันเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็หยุดสิ่งที่กำลังทำอยู่ทันที ผู้บุกรุก หวังชงตระหนักได้ทันทีว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นแม้ว่าการบ่มเพาะพลังของเขาจะยังคงด้อยกว่าในช่วงชีวิตที่แล้วอยู่มากก็ตาม แต่ประสบการณ์และลางสังหรณ์ของเขายังคงเด่นชัดอยู่เช่นเดิมเสียงที่ดังขึ้นคือเสียงของเสื้อคลุมที่พลิ้วไปตามกระแสลมมีคนลอบเข้ามาในตระกูลหวัง ฮึม หากคิดว่าสามารถเข้ามาภายในตระกูลหวังและออกไปได้ตามที่ต้องการพวกเจ้ากำลังคิดผิดแล้ว ริมฝีปากของหวังชงยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็นเยือก ไม่ว่าจะเป็นเงิน600,000ตำลึงทองหรือดาบเหล็กวูจือทั้งสองสิ่งนี้ต่างก็เป็นที่หมายปอง ตามคำกล่าวที่ว่าการครอบครองสมบัติล้ำค่าเป็นบาปมหันต์หากหวังชงไม่หยุดผู้บุกรุกเหล่านี้เอาไว้เขาจะต้องเผชิญกับหายนะแน่นอน ฟุบ หวังชงคว้าดาบเหล็กวูจือที่อยู่บนผนังลงมาก่อนจะลอบออกจากห้องผ่านทางหน้าต่างอย่างเงียบๆที่โรงตีเหล็กของเว่ยหาวหวังชงได้ตีดาบเหล็กวูจือขึ้นมา4เล่มแต่มีเพียงเล่มเดียวเท่านั้นที่เขาตกแต่งด้ามจับของมันด้วยอัญมณีหรูหรา ซึ่งเล่มนั้นก็คือเล่มที่ขายออกไปนั่นเองสำหรับอีก3เล่มเขาไม่ได้ตกแต่งพวกมันแต่อย่างใดอีกทั้งหวังชงยังไม่ได้คิดที่จะขายพวกมันออกไปเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงเก็บพวกมันไว้ภายในตำหนักมาโดยตลอด หวังชงสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของชายชุดดำที่สวมหน้ากากบนหลังคาได้อย่างชัดเจนพวกมันทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปยังห้องเก็บสมบัติของตระกูลหวัง ดูเหมือนว่าพวกมันจะล่วงรู้ตำแหน่งต่างๆภายในตำหนักเป็นอย่างดีสงสัยว่าพวกมันคงจะส่งคนออกมาสอดแนมก่อนหน้านี้แล้ว หวังชงครุ่นคิด ทุกตำหนักล้วนมีห้องเก็บสมบัติเป็นของตัวเองผู้บุกรุกที่ลอบเข้ามาในตระกูลหวังตอนนี้เคลื่อนไหวเป็นเส้นตรงเป้าหมายของพวกมันจึงดูชัดเจนอย่างมากดูเหมือนว่าพวกมันจะต้องตรวจสอบตำหนักตระกูลหวังมาก่อนแล้วแน่นอน ภายในตำหนักตระกูลหวังมีเพียงความเงียบราวกับตำหนักร้างขณะที่เหล่าผู้บุกรุกกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หวังชงยืนอยู่ในเงามืดจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของเหล่าผู้บุกรุก แม้ว่าจะมีกฎระเบียบในการจำกัดขนาดของกองกำลังของขุนนางก็ตามแต่ที่นี่ก็มีคนมากพอที่จะสามารถจัดการกับเหล่าผู้บุกรุกได้ ถึงเวลาแล้ว ขณะที่คนเหล่านั้นกำลังใกล้เข้าหาห้องเก็บสมบัติของตระกูลหวังแสงสว่างเย็นเยียบก็พุ่งผ่านดวงตาของหวังชงขึ้นมา พริบตานั้นเสียงคำรามก็ดังก้องขึ้นอย่างกระทันหันมันดังขึ้นมาราวกับเสียงของสายฟ้าฟาดท่ามกลางความเงียบสงบของตำหนักตระกูลหวัง นั่นใคร พร้อมกับเสียงคำรามที่ดังขึ้นกลิ่นอายพลังสีดำทมิฬก็กวาดออกมาจากภายในห้องเก็บสมบัติทำให้เหล่าชายชุดดำที่อยู่ด้านหน้าประตูกระเด็นออกมาราวกับว่าวขาดป่าน ใครกล้าสร้างความวุ่นวายให้กับที่พักของคุณชายหวัง ท่ามกลางเสียงคำรามที่ดังขึ้นร่างผอมบางสองร่างก็พุ่งออกมาภายนอกราวกับสิงโตที่ดุดัน คำกล่าวเหล่านั้นไม่ใช่ภาษาของทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นภาษาสันสกฤต อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่ไม่มีใครสามารถเข้าใจคำกล่าวของพวกเขาได้ ในที่สุดพวกเขาก็ออกมา เมื่อเห็นอาโลนเจียและอาโลโนดันกระโจนออกมาด้านนอกหวังชงก็ยิ้มมุมปากออกมาทันที สิ่งนี้ถึงจะเรียกว่าหุ้นส่วนที่แท้จริงเขาไม่ได้ใช้เงิน 80,000 ตำลึงทองที่จ่ายไปเมื่อวานอย่างเปล่าประโยชน์ หวังชงเสนอให้ทั้งสองคนปกป้องตำหนักตระกูลหวังเพื่อกันไม่ให้แร่ไฮเดอราบาดและเงินทั้งหมดถูกปล้นไปได้และทั้งสองคนก็ตอบตกลงในข้อเสนอของเขาทันที ในเวลานี้หวังชงเป็นคู่ค้าแร่ไฮเดอราบาดที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขา พวกเขาไม่อนุญาตให้ใครก็ตามมาขโมยเงินที่ได้จากการขายแร่ไปได้โดยไม่ต้องรอให้หวังชงกล่าวชักชวนเพิ่มเติมพวกเขาจึงรีบตอบรับอย่างรวดเร็วทันที ตูม จากระยะไกลออกไปอาลัวเจียและอาลัวโนดันดูราวกับพยัคฆ์ร้ายแม้ว่าเหล่าผู้บุกรุกจะมีจำนวนมากกว่าก็ตาม แต่พวกเขาทั้งสองก็ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวออกมาแม้แต่นิดเดียวพวกเขาเข้าเหล่าผู้บุกรุกด้วยแขนทั้งสองข้างกลิ่นอายที่ก่อตัวเป็นพลังสีดำทมิฬม้วนกวาดออกมาจากร่างกายของพวกเขาได้ กระแทกกับร่างของชายชุดดำพร้อมกับส่งพวกเขากระแทกเข้ากับพื้นและผนังหินอย่างรุนแรง ออกมาเร็ว มีผู้บุกรุก ด้วยเสียงคำรามของภิกษุทั้งสองมันได้ปลุกองครักษ์ของตระกูลหวังให้ตื่นขึ้นเวลาเดียวกันนั้นเหล่าข้ารับใช้ที่อยู่ภายในตระกูลหวังก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเช่นกัน การบุกรุกของคนเหล่านี้กลายเป็นความล้มเหลวอย่างชัดเจนหวังชงตระหนักไว้ล่วงหน้าแล้วว่าอาจจะมีบางคนพยายามขโมยเงินมากกว่า600,000 ตำลึงทองหรือดาบเหล็กวูจือของเขา หวังชงได้มอบหมายให้เหล่าองครักษ์ของตระกูลดูแลจุดสำคัญทั้งหมดเอาไว้ตั้งแต่หอหีบออ่างไม้โทงอของมารดารวมไปจนถึงห้องของข้ารับใช้ทั้งหมดแต่จะให้หวังชงรู้สึกผ่อนคลายได้อย่างไรหากว่ามีคนแอบลอบเข้ามาโดยไม่กล่าวเตือน ฆ่าพวกมัน เหล่าองครักษ์ตระกูลหวังคำรามลั่น พวกเขากระโจนเข้าหากลุ่มชายชุดดำสวมหน้ากากอย่างรวดเร็วด้วยดาบในมือเพียงไม่นานพวกเขาทั้งสองฝ่ายต่างก็เข้าปะทะกันภายในลานหลังตำหนัก แม้ว่าองครักษ์ของตระกูลหวังจะมีจำนวนน้อยกว่าตระกูลทหารและขุนนางอื่นๆก็ตามแต่ก็ยังมีจำนวนมากกว่ากลุ่มของผู้บุกรุก เสียงปะทะกันของโลหะและแสงสว่างสีเงินเปล่งประกายออกมาอย่างต่อเนื่องภายในความมืด มีใครบางคนกำลังตรงมาหาข้า ในเวลานั้นหวังชงก็ได้ยินเสียงของเสื้อคลุมพลิ้วไหวไปตามกระแสลมดังขึ้นมาอีกครั้งดูเหมือนว่าห้องเก็บสมบัติจะไม่ใช่เป้าหมายเดียวของคนเหล่านี้แต่ยังรวมถึงห้องของเขาด้วยเช่นกัน ฟุบฟุบฟุบ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเกินไปทันทีที่หวังชงสัมผัสได้ว่ามีบางคนกำลังลอบตรงเข้ามาที่เขาเสียงของโลหะหลายชิ้นที่พุ่งตัดอากาศออกมาก็ดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน นายน้อยระวัง เมื่อเห็นเช่นนั้นเสลินไห่และเมิ่งหลงก็รีบกระโจนออกไปอย่างด้านหน้าของหวังชงอย่างรวดเร็ว ครง ปลายดาบของเมิ่งหลงปัดไปที่ดาบบินจากเถียวจือได้อย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตามดาบบินอีกสองเล่มยังคงพุ่งตรงไปที่หวังชงด้วยความเร็วที่น่าหวาดกลัว แย่แล้ว พริบตานั้นใบมีดปรากฏขึ้นมาห่างจากใบหน้าของหวังชงเพียงเล็กน้อย ด้วยวิธีและขนาดของใบมีดนี้เห็นได้ชัดว่ามันสามารถตัดศีรษะของหวังชงได้อย่างแน่นอนใบหน้าของเสรินไห่และเมิ่งหลงจึงแปรเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดในพริบตา ฟุบฟุบ แม้ว่าการบ่มเพาะพลังของหวังชงยังคงต่ำต้อยอยู่มากก็ตาม แต่การเคลื่อนไหวของเขากลับไม่ได้เชื่องช้าแต่อย่างใดเขากระโดดถอยหลังออกไปเพียงครึ่งก้าวพร้อมกับเบี่ยงตัวหลบใบมีดได้อย่างง่ายดาย ความเรียบง่ายและความเร็วในการเคลื่อนไหวของหวังชงทำให้นักฆ่าจากเถียวจือทั้งสองคนตกตะลึงอย่างมาก ในมุมมองของพวกเขาแล้วหวังชงเป็นคนที่อ่อนแอมากที่สุดและสามารถจัดการได้ง่ายมากที่สุดแต่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าหวังชงสามารถใช้การเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของพวกเขาได้เช่นนี้ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา